สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมากับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยหายไปกันยาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกใหม่ของ channel นะครับ ชื่อว่าคุณแรมนะครับ คุณแรมขอเสียงหน่อยครับ คุณแรมครับ
ครับ สวัสดีครับ
What the hell?
ครับ วันนี้คุณแรมจะมาทำอะไรครับ
Isaac, head for that ship. You sure we can get in?
จะมากระทำ ชำเราในคอมมอครับ
Yeah, just head for the airlock.
เฮ้ย พูดถึงปุ๊บมันก็มาเลยครับ โอ้โห คุณแรมจัดเต็มหน่อยดีครับ
เออ
รู้สึกว่าจะชอบมากเลยเรื่องนี้
ยิงยิงยิง
โอ้โห ไอตรงนี้นี่ฮะ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้นะครับหากว่าเสียงคุณแรมนี่เขาออกมา2รอบนะ เพราะว่า เล่นผ่าน Origin นี่ เวลาเล่นคอมนี่มันบังคับเปิดไมค์นี่ใช่ไหมแล้วนี่ก็เปิด
อืม
Skype ไปด้วยพร้อมๆกันนะก็ขออภัยล่วงหน้าไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ Chapter Co-op นะครับ อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับเสียงก่อนทำไมเสียงเกมมันหายไปหมดเลย นะครับ ตรงนี้ กลับมาแล้ว เสียงมันหายไปไหนหมดเลยไม่รู้ เฮ้ย ไม่ใช่เสียงหายเมื่อกี้อยู่ในอวกาศ ลืม
เจริญอ่ะ
เดี๋ยวจ้ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น อันนี้ไม่เล่นต่อเนื่องจากของเก่านะอันนี้นี่ผมมาเล่นChapter Co-op นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะ Chapter Co-op จะเป็นยังไง บังคับเล่น Co-op เนี่ย ก่อนอื่นเราต้องเข้า
Hey,
มาที่ mission เสริมมาแล้วก็เลือกโอเค
we're not getting any air.
Life support must be offline. You sure this is a good idea?
อ้าว
How long can you hold your breath?
สำหรับตรงนี้นี่
ภารกิจหลัก
Fine.
กล่าว
If we can find the life support systems, maybe we can get the air
เฮ้ย
โอ้โห
flowing again. Look for oxygen containers in the meantime.
อย่าไปกลัวมันครับ
ส่วนภารกิจหลักนี่ก็คือ Restore Oxygen ก็คือแบบเอาออกซิเจนกลับคืนมาสู่ยานนะครับเนี่ย
Obsidian
ออกซิเจน
ออกซิเจน จะว่าไปตัวเราก็ยังนับถอยหลังอยู่นี่เวลา ใช่ไหมไม่ทันสัง
เออเนาะยังไม่ ต้องไปเปิดแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาหา
เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
แค่คนเดียวเอง
เดี๋ยวไอ้ที่ตอนนี้ผมยิงปืนหรือว่าไม่ได้ยินเสียงเกมดังมากนี่เป็นเพราะว่า ผมอยู่ในสภาพไร้อากาศหรือว่า มันเกิดจากการที่ผมตั้งไมค์ไม่ดี
น่าจะไร้อากาศอะ
น่าจะไร้อากาศนะครับ ปกตินี่ ผมไม่เคยใส่ใจนะไอ้เรื่องเสียงหายตอนอยู่ในสภาพไร้อากาศเนี่ย แต่วันนี้เพิ่งจะมาใส่ใจเนี่ย มันอัดคลิปแล้วมันเหมือนกับว่าไปตั้งไมค์ผิดอ่ะ โอ้ นะครับตรงนี้ กระทืบกระทืบ ไม่นึกเลยละสิ ว่าการเผชิญหน้ากับพวกเอเอ้ยเดี๋ยว
ไหนไหน
ถ้าสมมติว่าอากาศเราเหลือต่ำๆนี่แล้วเราจะเอาตัวรอดยังไงเนี่ยงั้นก็ต้องรีบทำ mission นี้สินะ
รู้สึกจะแป๊บเดียวเองแหละยังไงมันก็ให้อากาศเพียงพอต่อการทำ mission อยู่แล้ว
อ๋อเนี่ยมีออกซิเจนเดี๋ยวดูไอแซคแล้วกอดถังก่อนขาดความอบอุ่นครับเดี๋ยวกอดถังก่อน
ขนาด
เดี๋ยวดึงออกมาก่อน ดึงออกมาไม่ได้เว้ย โอ้ไม่เหมือนตอนอยู่ในอวกาศเลยไอแซคกอดถัง
ต้องยิงปะ
มีความรักมีความรัก
ก่อนครับ
เขาบอกเขาชอบระเบิดถังอยู่แล้วที เอาไปขึ้นข้างบนไปครับตรงนี้ นี่ยานลำนี้นี่หากว่าเราเอาออกซิเจนกลับมาได้นี่เราจะได้อะไรอุ้ยเฮ้ยเลือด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 
เดี๋ยวอ่าน mission ให้
เดี๋ยวค่อยแปะ
ตายตายตายใครยิงใครยิง
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เจอละ
นะครับตอนนี้นี่ผมไม่ได้เป็นไอแซคธรรมดานะครับผมเป็นโกเซนไอแซคนะครับไม่เชื่อดูชุด เป็นโกเซนไอแซคอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนนี้ก่อนต้องปืนนี้ ตัวอะไรมาก็ไม่กลัว ไม่น่าเชื่อขนาดอยู่ในอวกาศยังมีถังขยะอยู่เนี่ย คิดว่าจะ มีช่องทิ้งขยะออกไปนอกอวกาศนะครับ เอาไปกันตรงนี้ เราก็
ไม่เข้าใจแล้วแหละ
ขึ้นลิฟต์ไป อะไร มันขึ้นว่าอะไรครับ
อ่านข้อมูลแล้วไม่เข้าใจเท่าไหร่
เอาเป็นว่าให้คุณแรมนี่แปลเฉพาะส่วนที่นี่แล้วกันนะสำคัญแล้วกันที่เวลามันเขียนบอก
งั้นเดี๋ยวเปิดซับไตเติลแป๊บนึง
โอเคครับเชิญเปิดซับเลย ไม่ที่สนใจคือไอยานอวกาศลำนี้มันไม่มีคนอยู่อยู่แล้วนี่แล้วทำไมเราถึงต้องเอาออกซิเจนกลับเข้ามาในยานอวกาศลำนี้ด้วยไงมันอยู่ที่ตรงนี้
อยู่ไหนวะ รู้สึก
ใช่ไหมล่ะ
ผมจะอ่านพยายามแปล
นะจ๊ะ เอา
แล้วก็ต้องการ ระบบช่วยเหลือออกซิเจนประมาณนี้มันกำลังปิดอยู่เราไปไม่ได้ไกลถ้าเกิดเราไม่สามารถเปิดไอ อากาศเข้ามาได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ ลืมดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับการได้
เรามาเราต้องอาศัยอยู่ในยานลำนี้แป๊บนึงถูกมั้ง
อ๋อคือเปิดให้เอาระบบ ความช่วยเหลือได้ใช่ไหม นี่ถ้าไม่เล่นคอมนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย
อาจจะใช้ยานลำนี้ทำอะไรสักอย่าง
นี่ผมเล่นคอมเนี่ย เฮ้ย จะว่าไปมาลองคิดดูเราควรจะตั้ง Dead Space ที่ว่าปางไหนดีเนี่ย ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้ต่อเนื่องกับที่ผมเล่นค้างไว้นี่
นะ
ไอ้นี่อยู่ดีมาเล่นเก็บตกเอา
ก็แบบอะไรนะ co-op 01อย่างเงี้ย
ตั้งกันก็ได้ co-op 01เดี๋ยวเล่น co-op 01ดีกว่าเรื่องเนื้อเรื่องหลักไม่ต้องเล่นหรอกมีคนอื่นเขาเล่นกันไปแล้วไปดูของ channel อื่นเอาเรื่องเนื้อเรื่องหลัก
เพื่อนมา
เอ้ยรักษา ปกป้องผมด้วย อยู่ในสภาพไร้อากาศที่มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มาแล้ว อะไร mission complete แล้ว ยังไม่เห็นได้อะไรเป็นการตอบแทนเลย
ไป ยัง
อ๋อยังไม่ complete
มีต่อ
ต่อ
ค้นหาพลัง
There it is again. It's coming from somewhere in the ship.
What are you talking about?
The transmission, don't you hear it?
แปลว่าอะไรวะ
ช่างเหอะเราลอง ดูตามต้นทางไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็รู้
I'm not picking up anything.
ประมาณหา
คำตอบ
Can you home in on it?
ทรัพยากรทุก อย่าง
Yeah, I'm adjusting our waypoints. Come on.
ทรัพยากรสักอย่าง โอเคครับ ไปหยิบของไม่ได้ด้วย ทำไมอ่ะ ลิงอ่ะ ลงไปข้างล่าง ลงไปพอมาถึงปุ๊บก็ เฮ้ย
นาเพื่อนมา
ไอ้แซกเราไม่เมฆจริงๆอ่ะโดนแทงไม่เป็นไรเลยยืนอยู่เฉยๆเป็นไงเดินต่อหน้าตาเฉยด้วย เป็นผมนี่ลงไปชักกับพื้นแล้วนะนั่นน่ะโดนแทงงั้นเหรอ
เยอะมาเยอะ
แม่ เฮ้ยเสียงอัปมงคล เสียงอัปมงคลมันต้องพอได้ยินเสียงปุ๊บมันต้องรีบหันซ้ายหันขวาดูครับเกมนี้แม่งเดินอย่างเดียวไม่ได้ไม่รอดหรอกครับ แล้วก็เอ้ย นี่แหละครับ คือผมสุดยอดแล้ว เพื่อโอเค ไปกันตรงนี้เข้าประตูป้ายไอเชีย ไอเชีย
ไอ้แซกเขาใช้น้ำหอมรุ่นอะไรวะเนี่ยเรียกเอามอมาเยอะ
นั่นสิ มีแต่คน
เดี๋ยวกูจะใช้บ้าง
ไม่ครับรู้สึกว่าคุณไอแซคนี่จะมีความรู้สึกดีกับ Necromorph อยู่นะครับไม่งั้นเขาไปไหนนี่ ไอ้คนนี้เขายังไม่ตายเห็นไหมเลือดยังแดงอยู่อ่ะมันยังไม่หมดเขายังไม่ตายเราควรจะทำไงดีอ่ะ
กระทืบสิครับ
ไหนเรากันทุก เขายังไม่ตายเลือดยังแดงอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ตกลง
เอ้ยเขามาเก็บของก่อนเขามาเก็บของก่อนไม่น่าเชื่อจะมีของให้เก็บเล่น
ใช้ไอ้นั่นเข้ามา
ป่ามันเปิดได้เลยเปิดได้เลย
ไอ้หมุนๆอ่ะ อ๋อเปิดได้เลย
โอเคได้ reload บวก1แล้วก็บวก rate of fire 1อันที่จริงได้มาไม่จำเป็นหรอกนะปืนผมใส่ชิปครบทุกอันไปแล้ว นี่ครับ โอเค แม่ตอนแรกกะจะ cast Resident 4จบก่อนแต่มา cast
อ้าว
ผมกดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรรอใหม่ กะจะ cast Resident 4จบก่อนแต่เปลี่ยนใจแล้วมา cast อันนี้แทน ไป
Resident 4
กดไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนหรอกมันกดก่อนได้นี่ เนี่ยเห็นไหม
สามัคคีเว้ยสามัคคี
เราต้องสามัคคีด้วยเนอะ กดรอโอเค System Unlock The Door Unlock แล้วโอ้โห ว่าแต่ถ้าเป็นประตูแบบนี้จิววาเลนไทน์เขาจะใช้ที่แงะประตูแงะออกโอ้โหมี marker เล็กด้วย
ตุ๊กตา
Dylan?
Whoa, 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 hey, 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 Carter, what the hell are you doing?
เออ
Stay away from it.
It's okay, I know this. I got this.
มันเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ อย่าบอกนะครับว่าตอนนี้เพื่อนเรากำลัง
แป๊บนึง อธิบาย อธิบายในเรื่องก่อน ที่เห็นปะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ตุ๊กตา
ไม่เห็นอะไรเลยเห็นเหมือนคนกำลังเดินขึ้นไปอุ้มอะไรสัก
เห็นอะไรเลยเหรอ
อุ้มลงอุ้มลง
ที่กูเห็นก็คือตุ๊กตา ตุ๊กตาอังกฤษ
ตุ๊กตา เฮ้ยแต่ผมไม่เห็นอะไรเลย
ที่ไอ้ จอร์จทาวเวอร์มันมีตุ๊กตาอังกฤษแล้วมัน เรียกมาหาก่อน
อ๋อ
จอร์จทาวเวอร์ก็เข้าไปอุ้ม
เออ
ไอแซคเข้ามาห้ามว่าอย่าเข้าไปยุ่ง
แต่ไอ้แสงนี่ไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นเป็นไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ไม่มีอะไร แล้วแสดงว่าไอ้นี่แล้ว มันแบ่งเป็นสมบูรณ์เลยคนละคนกันเลยอะของใครของมัน
เป็นเรื่องของแต่ละคน
เออ
ไหนๆก็โคกันแล้ว
นี่แสดงว่าเดี๋ยวผมต้องตามเข้าไปดูใน channel คุณแล้ว เดี๋ยวจะได้รู้ว่าทหารอังกฤษเป็นยังไง แสดงว่าอย่างน้อยไอแซคเขาก็ยังสติดีอยู่คิดในแง่ดี ไปตรงนี้ ผ่านแล้ว ตรงนี้
อะไร อ๋อต้องไปสวิตช์
โอ้
อ้าว
อ้าวช่องเก็บของเต็มอีกแล้วไม่เป็นไรกดใช้เลือดเล่น มันก็ยังไม่พอ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยอย่าตอบมาใกล้ๆดิ เดี๋ยวเอาอะไรทิ้งดี ทิ้งเลือดไปทิ้งกระสุนเอ้ยทิ้งกระสุนปืนไปโอเค โอเคที่เหลือก็ยาเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ จะบอกว่า mission เราเสร็จแล้วเหรอสมบูรณ์แล้วเหรอ
ยังไม่รู้เดี๋ยวขอเปิด mission ดูก่อน
เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คก่อนน่าจะเสร็จแล้วมั้ง เนี่ยเสร็จแล้ว สรุปคืนนี้ได้เข้ามาเพื่อมาหาไอ้
โอเค
marker ของเกย์นี่แล้วก็ เห็นคุณอุ้มลง
เหมือนตอนแรกมันจะแค่เข้ามาเปิดออกซิเจนหาสิ่งทรัพยากรแต่ก็ไปบังเอิญเจอพวกนี้
อ๋อ มันติดขาคุณเมื่อกี้นี้ ครับมันก็จบ mission นี้ไปแล้วก็รู้เรื่องกันแต่พอประมาณแล้วกันนะครับไว้ To be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย